ผมรักสุขภาพครับ ผมรักขโมยครับ กระเป๋ากู
เทอมแล้วสินะ ฉันต้องไปชดใช้กรรมที่โรงเรียนอีกแล้ว ครูนี่ก็ใจร้ายใจร้าย อยู่ดีๆก็เข้ามาห้องฉัน แล้วก็บอกว่า "Do you speak English?" เป็นครูอังกฤษด้วย เอ้ย แบบ ปิดเทอมมาก็ไม่อยากมาโรงเรียนเนี่ย อุ๊ย แต่ว่าอากาศเย็นๆ เหมือนฝนจะตก อุ๊ย ฉันรู้สึกว่าเหมือนแผ่นดินนี้ฉันเหยียบมาแล้ว ที่นี่มันคุ้นๆสินะ เหมือนพรหมลิขิตเลย เฮ้ย ว้าย พายุหีโป่ง พายุหีโป่ง ว้าย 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 Help me!
เธอ อีเหี้ย แกทำอะไรแฟนกูนะเว้ย มาทำเลย มาทำมาเลย
Dậy, dậy con mẹ mày ngay đi. Trưa rồi, 12 giờ trưa rồi.
Mẹ dắt tay đến trường, em vừa đi vừa khóc, mẹ dỗ dành yêu thương.
You ready? Yeah. Red light, green light, one, two, three. You're fast, okay. Red light, green light, one, two, three. Ah! Red light.
Hey, Mom, I gotta show you this picture I took earlier. All right, let me see. Mom, you're holding the phone upside down. Nah. Oh, my bad. Oh, this is nice. No, Mom, stop swiping. Jamal, what the hell is this? Mom, I told you not to swipe. Is this what you be doing when I'm not around?
วันนี้เราจะมาเดินเข้าป่ากัน
และก่อนจะ
เงียบปาก เวลาเดินเข้าป่าเราจะต้องระวังสัตว์อันมีระวัง มึงทำอะไรลงไป
นี้ผมช่วยคุณนะ
เงียบ
นี่คุณฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้นะคะ สัตว์ก็มีชีวิตจิตใจนะคะ เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจมาจับ
เสื้อ
เธอเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปมา
เราจะมาปิ้งไก่ตอนที่ 2 เพราะอีป้าทำพัง ขั้นแรกเราจะจับไก่มาเป็นๆ ขั้นแรกเราจะจับ ขั้นแรกเราจะจับ กูจะพูดซ้ำทำไมวะ อะ เวนกูพูดดังไป อีป้าถ้ามึงจะมาก็มา อ้าวแมวนี้หว่า โชคดี
คุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
สีม่วง
Vem rebolar, vai na mulher, totalmente preparado. Dança mundo a correr, som tudo fica animal, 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 animal. Vem rebolar, vai na mulher.